ดูไหม มาเมืองขางทางก่อนพี่น้อง เพื่อฟุกเพื่อหยังกับเพิ่น อ่ะ ข้างทางนี่แหละเพื่อหมาน เงียบแท้เนาะ ปะบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันคือเก่าครับอีสานสายเลาะ ชาแนลครับผมบ่าวบาสรายงานโตครับผม
สาวหน่อยจ้ะ
ครับไปลุ่นไปเมืองสายๆครับมื้อนี้ จุ่มแหลกแหกหมานเสานี่บ่แม่นเสาดอกครับสายๆนี่ครับพี่น้อง ไปลุ่นไปนำกันครับ สาวหน่อยเพิ่นเห็นแล้วครับเดี๋ยวไปเมืองเห็ดเพิ่นครับ ต่อเนื่องไปเลย เข้าป่า8 โมงพี่น้อง สาวหน่อยเพิ่นเห็น มาลุ้นมาเมืองกับเพิ่น ก็ยังงามอยู่พี่น้อง
โอ้ดอกยังจะลุแข็งแห้ง
นี่ครับ ไปผลอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
เก็บเลยเด้อ
เก็บเลยครับวันนี้ได้ขากล่องใหม่กะสิสะดวกสบายกว่าเก่าเนี่ยครับพี่น้อง นี่พี่ มีให้เก็บอยู่ครับ อึ๊บ อ่ะลุ้นกันต่อครับ มาพี่น้องลุ้นกันต่อครับ อุ้ยสองดอกพี่น้อง พอมีได้เก็บอยู่ครับ มีได้เก็บดีกว่าไม่มีเลยครับ ท่ามกลางอากาศเริ่มแรงๆนะครับเข้าช่วงหน้าหนาวเต็มโตครับ เห็ดกระดอกว่ายดอก หน่อยๆลงครับ แต่ก็ยังดีครับได้เห็นได้เห็ดอยู่ ลุ้นไปนำกันอีกครับ เก็บกันต่อครับ ดอกเพิ่นปล่อยสปอร์นี่แหละครับพี่น้อง พอได้ปนพอได้เฮ็ดกินอยู่ดอกครับ ถ้าลุ้นถามเมืองไปนำกันอีกครับผมลุ้นไปกับสาวน้อยอีกครับพ่อแม่พี่น้อง กำลังเห็นดอกงามๆนี่แหละครับ นอกนั้นมีแต่ดอกน้อยๆเอาเจาะเอาเจาะ
เจโล
ลุ้นไปนำกันอีกครับสาวน้อยพอแล้วครับดอกหนึ่งพี่น้อง แต่เฮ็ดช่วงนี้ก็ ดอกบ่ใหญ่ดอกครับ
ได้เก็บดินรุ่นนี้อยู่
ไป ลุ้นไปนำกันอีกครับพี่น้อง เก็บกันต่อครับ จูมเพิ่น พอได้ปนอยู่พี่น้อง ถ้าลุ้นถ้าเมืองไปนำกันอีกครับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
ก็ยังว่าก็ถือว่าดอกนี่งามอยู่พี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ เก็บไปนำกันอีกครับพ่อแม่พี่น้อง สวยๆอยู่ครับดอกนี้ ลุ้นไปนำกันต่อครับเก็บกันต่ออีกครับพอได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง เห็ดมันก็สิเหลือมว่ายเนี่ยแหละครับ ลุ้นกันต่อครับเห็ดไข่เขียวสวยๆจ้า ใส่กระตาครับผม
จะดู
พอได้ปนพอได้แกงอยู่หรอวะมื้อนี้พี่น้องถ้าลุ้นไปเมืองนำกันครับลุ้นเป็นน้ำสาวหน่อยอีกครับโอ้
โอ้
ดอกใหญ่ดีอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังดีเขายังคอยเรา
บ่ได้เข้าป่ามากะหามือแล้ววะพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ ไข่ขาวดอกบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเห็ดเพิ่นก็สิเหลืองไว้ๆเนี่ยแหละครับ แต่ก็พอได้เฮ็ดกับข้าวพอได้ปนพอได้แกงอยู่ดอก ไป เมืองอีกดอกหนึงครับคุณไอ้เห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง ตามสาวหน่อยมากครับ ลุ้นกันต่อครับ พอได้เก็บอยู่ครับ ดอกเพิ่นก็แข็งดีอยู่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สวยๆครับ พี่น้องเห็ดไข่เขียวดอกงามๆครับ
อยู่ไกลๆกันนี่ค่ะพี่น้อง
สองดอกเด้อครับจุดนี้ ในบาบาใส่กระตา หุ่นดอกหนึ่งครับ ดอกแข็งอยู่เด้อล่ะเห็ดไข่เขียวเนาะ
งามๆตาหลังง่าย
พี่น้องลุ้นไปนำกันครับ เก็บต่อครับ
พอได้มานพอได้มานอยู่พี่น้อง
เก็บกันต่อครับ
เห็ดไข่เขียว
ดีกว่าบ่ได้เก็บเนาะ พี่น้อง เก็บกันต่อครับ ออกในฝั่งคลองครับพี่น้อง ปื้อ ขาเพิ่น ลุ้นไปนำกันอีกครับ ลุ้นไปกับสาวน้อยอีกครับ อู้ ดอกงามมาแท้ละพี่น้อง เห็ดไข่เขียวเพิ่น
ถนอมก่อน
เห็ดไข่เขียวมื้อนี้ดอกแข็งแฮงครับพี่น้อง แล้วก็สะอาดนำ
เออ
สวยครับเลย ไป ลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง ยังอยู่ป่าแหลกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ มา ใส่มินิ ไม่มินิหรอก ใส่พอได้ป่น
ผัดกะเพรามันแต่แซ่บ
ครับ ลุ้นไปนำกันอีกครับ เก็บกันต่อครับ มา ลุ้นไปนำกันครับ เก็บไปกับสาวน้อยครับ
หนึ่งเด้อหนาม
บ่าวบาก็เก็บไปสองดอกแล้วครับ แนมบ่เห็นดอกนี้ ไม่รู้ว่าพลาดได้ยังไง หรือว่าเห็ดกำลังออกก็ไม่รู้นะครับ
นี่
ไป ลุ้นไปนำกันอีกครับ มาพี่น้อง รอบแรกก็ย่างไปแล้ว บ่าวบาทก็ย่างแล้ว ก็คือบ่เห็นพี่น้องเลย หนึ่งดอกหนึ่งจูม
งามทั้งสองเลย ไข่ขาวอีกต่างหาก
สวยเลยครับ
โอ้โห
ใส่เลยครับ ปลาแหลกก็ได้หมานปานนี้เลยพี่น้อง <laughs> ตอนแรกก็ว่าสิบ่เข้าพี่น้องเอ้ย โพนเนี่ยก็เห็ดเฒ่าไว้เต็มเลยพี่น้อง เป็นตาเสียดาย มีแต่ดอกใหญ่ๆครับ เห็ดไข่ ลุ้นป่าใหม่ครับพี่น้องบาดนี้ มาพี่น้อง เปิดป่าไปบ่พอนาทีพี่น้อง บ่าวบาทย่างมาเบิ่งโพนแรกเลย หนึ่งจูมกับหนึ่งดอก โอ้ย ดอกก็ใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ถือเบิ่งก่อน ว้าย
ปาด โอ้ย อย่าเฮ็ดแฮงเด้อ สาวน้อยเอ้ย อย่าเฮ็ดแฮงเด้อ
อยู่ใกล้ๆรถนี่แหละ โอ้ย
บ่าวบาทหัวใจจะวาย
ถนอมอยู่ค่ะ
โอ้ย ลุ้นกันต่อครับผม ไปพี่น้อง เก็บกันต่อครับ
โอ้โห เห็ดงามแฮง เห็ดงามแฮงพี่น้อง
โอ้ย สวยๆเลยพี่น้อง เอ้ย บ่แม่นพี่น้อง บ่าวบาทพลาดได้ยังไง มาครับพี่น้อง โอ้ สองจูมเลยครับ ว่าแต่จูมเดียว นี่ ลุ้นกันต่อครับ ไปพี่น้อง ลุ้นไปกับสาวน้อยครับ เห็ดไข่เขียว ดอกสวยดอกงามครับพี่น้อง โว้าว สวยๆ ครับ ลุ้นไปนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ย่างหาอยู่แถวป่าลำดวนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าเห็นก็ถือว่าโชคดีครับ ถ้าบ่เห็นแสดงว่าเขาหาไปก่อนพี่น้อง ป่าก็เริ่มแห้ง เห็ดก็เริ่มสิดอกน้อยลง ดอกน้อยลงบ่พอก็สิวายครับพี่น้อง แถวนี้ก็บ่าวบาทเคยได้หลายหลายเด้ แต่มื้อนี้บ่เห็น ดอกก็บ่เห็น จูมก็บ่พ้อพี่น้อง อยู่ในช่วงขาลงแล้วมั้งเห็ด เพื่อสิพ้อแต่ละดอกพี่น้อง
ป่าที่สองเงียบเหงาเด้อพี่น้องเอ้ย
ป่าความหวังบ่าวบาทสาวหน่อยได้ป่านี่ มาเห็นมาลองมาแหลง ลุ้นไปนำกันต่อครับ ไปเก็บกันต่อครับ ใกล้ๆ กันนะครับ คนละโพน
แข็งของเขาอยู่ หลวงๆ ด้วยเนี่ย
ลุ้นกันต่อพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดก็ยังมีกะปูเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยู่กลางป่าเลยครับ สงสัยสิเป็นปูป่าครับพี่น้อง นี่ เบิ่งเด้อครับนี่ โอ้ มีฮอดปูพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ย สาวน้อยเห็นดอกนี่เพิ่นตกใจเลยพี่น้อง
หันมาเห็นพอดี
กำลังพากันคุยกันอยู่ โอ้ย ป่านี่มันบ่ออกบ่ มันดรอปบ่ เพิ่นว่า
เห็ดชีวาย
บ่าวบาก็เลยว่าน่าสิบ่ทันเขาแหละพี่น้อง แนบหน้าหน่อยจ้ะ
อุ้ย เขาสะอาด
อู้ สวยๆ เลยครับ พี่น้อง
ได้ดี
โอ้ย เดนเพิ่น
ไม่ได้เอาเสียมมาด้วยจ้ะ
แทงลงไปลึกๆ โอ้ย เขาเพิ่งเอาไปเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง นี่เสียดายดี เสียดายดี ว่าสิมาอักเอากับว่าทันเขาดอกพี่น้องเอ้ย ขาอยากสิยาวอยู่นะ นี่ตัวนี้สองจ้ะ
เดี๋ยวเด้อ เขายากนิดจักหน่อย
บ่าวบาทมาสาไปประมาณ 2 ชั่วโมงพี่น้อง มาเด็กกระพออีกดอกถ้าคนมันสิหมานเนาะสาวหน่อย อุ้ยดอกงามขนาดเลย ว่าอยู่ถ้าเขาเปิดจังสี่จะได้กระเฮ็ดปวกแต่
โอ้บ่ได้ดอกอันนี้
ไม่ได้ก็เอาแต่จุ่มตูม
เอามือมาเบิ่งมันจับบ่ถนัดถุงมือมันแตก
โอ้ยตาสะออนพี่น้อง เฮ้ยดอกกำลังสวยเลยไต่ต้นบกซ้ำพี่น้องเอ้ย ลุ่นไปน้ำกันอีกครับ ไปหลุ่นกับสาวหน่อยอีกพี่น้อง โอ้ยเป็นตาเสียดายเด้มันหนึ่งกับไปพอฟูงเฮ็ดปวก บ่ท่านเขาพี่น้อง
ดอกอยู่ตรงนู้น
ไหนครับ
ดอกนึงกับดอกเปื่อยอีกอันนึง
โอ้โห ดอกสวยครับ
นี่มันเปื่อยล่ะเป็นเฉื่อของเขาล่ะ
ดูกันจ๊ะๆครับพี่น้อง ดอกนั้นเท่าก็ถือว่าเอาเห็ด เชื่อเป็นเชื่อต่อไปครับ งามดีพี่น้องเลย
งามงาม
ได้บาบาใส่ตา ขึ้นตาแน่แหละพี่น้องไหนตรงไหนอีกครับ โอ้
เห็นบ่
ก็มีแต่ดอกใหญ่ๆอยู่เด้อแหละเนาะสาวหน่อย พอได้เก็บพอได้รุ่นไปน้ำกันแหละพี่น้อง
มันจ้า
แข็งดีอยู่ ลุ้นไปน้ำกันต่อครับครับแยกกันยางครับพี่น้อง แยกกันยางกับสาวหน่อยแต่ก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ครับ สวยๆครับผม เห็ดปวกตาดงามๆพี่น้อง เห็ดกับเขาวกินแสบเด้อเห็ดปวกตาดแม่นว่าสาวหน่อย
โอ้โหปวกข้างในเต็มเลย
นี่แหละคือเห็ดปวก
อีพ่อแม่
ตัดขาออกสัก โอเคไหม
โอเค
ไป สวยๆครับ ว้าว พอได้เก็บพอได้ป่นจ้า ไปหลุนกันต่ออีกครับ
สีส้ม
โอ้
ขาก็แข็งแข็งโอ้งามแห้ง หอมหอมหอม
ตัดขาเลยจ้า
มันไม่ต้องตัดหรอกค่ะ
รอสะอาดรอไปหลุนกันต่อครับพี่น้อง
สะอาดค่ะ
หลุนน้ำกันต่อครับพ่อแม่พี่น้อง เห็ดผึ้งลิ้นหมา
เห็ดพึ่ง
โอ้ยสวยๆเลยพี่น้องเอ้ย
เห็ดพึ่ง
อย่าเส้นตื้นจ้าอย่าเส้นตื้น
เฮ้
ว้าย
เห็ดพึ่งลิ้นหมา เห็ดพึ่งลิ้นหมาเห็ดพึ่งลิ้นหมา
มาพี่น้อง นี่พี่น้อง มาสายๆกันยังได้อยู่เกือบเต็มตาครับ หลุนกันต่อครับ เห็ดไข่หรือเห็ดดินกับบ่ฮู้ โอ้เห็ดไข่ครับพี่น้อง พอได้ปนอยู่ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ คุณพี่น้อง อยู่ในภูมิพี่น้องเอ้ย นี่ก็จูมหนึ่ง ลุ้นไปนำกันครับ พอได้เห็นอยู่ดอกพี่น้อง ก็ถือว่าดอกสวยอยู่ครับ แข็งเลยนี่เนาะสาวหน่อยเนาะ สวยๆเลยครับพี่น้อง เห็ดไข่เขียว สวยๆเลยครับ กดเข้ากล่องไว้ยางอวยมาหน่อยหนึ่งพอดี
ขา
โอ้ย
ขานางงาม
เห็ดกระโบเมนว่าได้น้อยๆเด้อพี่น้องแต่ว่าเห็ดบ่มีน้ำหนักเลยครับ รอสาวหน่อยเพิ่นมาเก็บครับ ไอ้ยะไอ้ยะสะดุดครับสงสัยสิสะดุดลักเบาบาดครับพี่น้อง บ่เกินเฮ็ดน้ำหมากดอกที่สาวหน่อยเพิ่นได้นะเห็นบ่
แน่นอนอยู่แล้ว
เก็บกระเบาบาดครับ
มีสีสัน
ขาใหญ่ดีเด้นะ แต่ดอกเพิ่นก็อยาก สิเหียนๆแน่ ใส่กระตา นี่พี่น้องเฮ็ดไหลน้ำหนักพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าได้น้อยแต่ว่าน้ำหนักบ่มีพี่น้อง ป้าเก็บครับ สวยๆครับ อุ้ย หน้าปกคลุมไปด้วยอะไร ปกคลุมไปด้วยใยแมลงมุมเด้อพี่น้องเลย มีจูมน้อยก็เริ่มขึ้นลาเนาะจูมน้อยเพิ่น สวยๆครับ ลุ้นกันต่อครับเห็ดผึ่งกาแฟงามๆพี่น้อง ตามที่แน่เมืองกะว่าน่าสิบ่มีหยังผิดพลาดนะ ปีนท้องขึ้นมาก็ยังสวยเนาะ กลางทางคือเก่าแหล้วพี่น้อง กำลังดันขี้ดินเลย
แต่เบิ่งขาเด้อ เบิ่งขา
ขาคอเดียวบ่ <laughs> หลุดไปตามกันแหล้วพ่อแม่พี่น้อง สวยๆอยู่ดอกสาวหน่อย ลุ้นกันต่อครับ พี่น้อง เกือบย่างกายครับนึกว่าใบใหม่ ออกไต่ต้นบักบก หลุดไปน้ำกันอีกครับ นี่ก็เป็นปลา
สุดท้าย
ปิดท้ายครับของมื้อนี้ครับ ตอนนี้ก็11โมงกว่าแล้วพี่น้องมาลุ้นไปนำกันอีกครับเห็ดกอแดงพี่น้อง
จะเลาะจะเลาะ
ทายแน่บ่ได้ทายแน่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยๆเลยครับ โอ้ บ่แม่นว่าได้น้อยเด้อพี่น้องนี่
เต็มตาไปเลย
ลุ้นกันต่อครับ สวยๆ สวยๆ งามคือคนเก็บล่ะเนาะเห็ดปูพุ่นอีกดอกหนึงเห็ดไข่ขาว
มา
พูนครับ
โอ้อันนี้งามอีหลี
สวยๆครับ สวยๆอีกเลยครับ ออกคู่กันกับเห็ดไข่เขียวนะครับ แต่อยู่คนละฝั่ง ปาดสวยๆครับ กันต่อครับ ก่อนจะกลับบ้านครับ ไข่เขียว ดอกคอรอเคเลแตกๆนี่แหละพี่น้อง พุ่นนี้ครับจุ่มหนึ่งพุ่น เบาบาดกันยัง ใหญ่มุมพี่น้อง ถ้าว่าลอยหั่งเบาบาดกับสิยางส้นอยู่มัน90หั่งครับ ซะจะเต็มหน้าเต็มตาหมดละมื่นตาสิบ่ขึ้นละ ยังมุมหลายแห้งครับ
โอเคแต่เหี่ยวๆเนี่ยเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่มีน้ำมันแห้ง
ครับ ลุ้นไปนำกันอีกครับปิดท้ายของมื้อนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ชั้นสุดท้ายแล้วครับ เก็บดอกนี้แล้วก็สิกลับไปสรุปยอดอยู่บ้านแล้วครับพี่น้อง ไปสรุปยอดอยู่บ้านกันครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันคือเก่าล่ะครับมื้อนี้มาสรุปยอดกันอยู่บ้านครับผม เปิดเห็ดมีแต่จูมงามๆดอกงามๆพี่น้อง ดอกยังแข็งดีอยู่ครับ วันนี้ก็มาสรุปยอดวันที่8ตุลา67นะครับ ถือว่าหมานคักหมานเน่คือเก่าล่ะครับพูนขดงคือเก่าพี่น้อง ขอบคุณเด้อครับที่เข้ามารับชมคลิปมากดติดตามมาเป็นกำลังใจให้อีสานสายเลาะชาแนลครับผม เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอีสานสายเลาะชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ